สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนก่อนหน้านี้นะคะ เวลาตีห้าเนี่ยพี่แป้งชมลงคลิปไปแล้วนะคะสอนรับของฟรีไปนะคือแว่นตาไข่ดาวสุดน่ารักนะคะใครที่ยังไม่ดูก็อยากได้ก็ไปเช็คของก่อนนะคะว่าหมดหรือยังและของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นกระเป๋า Google นะคะที่จะอยู่ด้านหลังของเราเป็นกระเป๋าที่เป็นน้องกระดาษแบบนี้นั่นเองและอย่างที่แป้งชมบอกเลยนะคะน้องๆว่ากระเป๋าชิ้นนี้เนี่ยถ้าน้องๆเข้า map ไปน้องๆสามารถได้ของฟรีเลยแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปฟังก่อนว่ามันได้ของฟรีเพราะอะไรทำไมถึงได้นะคะเพราะเดี๋ยวจะมีบางคนมางงแงกับพี่แป้งชมอีกว่าทำไมคนอื่นรับได้ทำไมหนูรับไม่ได้อะไรแบบนี้ฟังก่อนนะคะ และของฟรีชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ เก้าพันหกร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งพี่ไม่ได้ทำคลิปนี้ช้านะคะน้องๆเพราะของมันยังบั๊กอยู่ตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้มันหายบั๊กแล้วก็เลยทำได้นั่นเองค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าวิธีรับของฟรีชิ้นนี้ต้องทำยังไงบ้างต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องคนไหนที่เคยดูช่องพี่แป้งชมแล้วรับของฟรีชิ้นนี้ไปสี่ชิ้นจาก map Google นี้น้องๆสามารถกดคำว่าฟรี ยู จี ซี แล้วเคลมรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะการที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยค่ะน้องๆคือการที่เราไปเล่นทั้งหมดสี่ด่านสี่ของฟรีครั้งที่แล้วนะคะน้องๆแล้วเราก็ได้ทั้งหมดสามดาวถึงจะได้ของใช่ไหมเราถึงจะปลดล็อกของชิ้นสุดท้ายได้นั่นเองแต่ใครที่มาไม่ทันนะคะของฟรีครั้งที่แล้วมาน้องๆสามารถไปเล่นเก็บดาวนะคะทั้งสี่ด่านนี้ให้ได้ด่านละสามดาวน้องๆก็สามารถปลดล็อกของฟรีชิ้นนี้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่แป้งชมนะคะจะแปะลิงก์ที่เคยสอนทั้งสี่ชิ้นไว้ให้น้องๆใต้คลิปนี้แล้วไปดูวิธีการเล่นนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยขาดด่านไหนบ้างก็ลองไปทำดูแล้วก็มาปลดล็อกของฟรีชิ้นนี้เด้อส่วนใครที่ได้เลยทันทีเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะ